ถ้าเราอยากจะทำความรู้จักกับโคโรนาไวรัสเราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วไวรัสมันคืออะไรกันแน่ ไวรัสเนี่ยมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรเพราะว่ามันเป็นสสารเป็นจุลินทรีย์บางอย่างที่อยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่เลยครับคุณผู้ชมว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเรียกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตดีเพราะถ้าจะบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตมันก็มีองค์ประกอบบางอย่างไม่ครบมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนได้แต่จะบอกว่ามันตายแล้วมันก็ยังสามารถ reproductive หรือยังสามารถแพร่พันธุ์ได้ ไวรัสเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่ต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับดังนั้นเจ้าไวรัสเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษของมันก็คือถ้าจะนับว่ามันมีชีวิตก็เพราะว่ามันยังสามารถแพร่พันธุ์หรือถ่ายทอดพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งได้แต่มันต้องอาศัยเซลล์ที่มีโปรตีนของสิ่งมีชีวิตในการแพร่พันธุ์เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ถูกก็คือไวรัสเป็นเหมือนปรสิตบางอย่างที่อาศัยในร่างกายของสิ่งมีชีวิตในการแพร่เผ่าพันธุ์ของมัน จากการศึกษาข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 ครับคุณผู้ชม มีการระบุไว้ชัดเจนว่าไวรัสนี้มีเครือญาติใกล้ชิดกับไวรัสในตัวค้างคาว จึงเชื่อได้ว่าแหล่งต้นกำเนิดของไวรัสนี้น่าจะมาจากค้างคาว เช่นเดียวกับพี่น้องของมันก่อนหน้านี้ก็คือ SARS แล้วก็ MERS ซึ่งเป็นตระกูลโคโรนาเหมือนกัน แต่การแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนา 2019 อย่างที่บอกไปหลายคนคงทราบแล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากการรับเชื้อจากค้างคาวโดยตรงเราไม่ได้มีค้างคาวมากัดคอแล้วติดเชื้อหรือเราไปกินค้างคาวและได้รับเชื้อแต่มีการคาดการณ์นะครับนักระบาดวิทยาเนี่ยมองว่าน่าจะมีการส่งผ่านจากค้างคาวไปยังสัตว์ชนิดอื่นก่อนซึ่งกรณีนี้หลายคนมองว่าที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นตัวนิ่มครับเพราะว่านิ่มเนี่ยเป็นที่นิยมรับประทานหรือว่ากินในตลาดสดของจีนมากเป็นไปได้ว่ามนุษย์อาจจะไปสัมผัสกับเชื้อจากตัวนิ่มที่ติดมาจากค้างคาวอีกทีหนึ่งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่สำหรับโครงสร้างหลักของไวรัสครับย้อนกลับมาก่อนโดยพื้นฐานแล้วไวรัสเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่างหลักๆด้วยกัน 1 ก็คือกรดนิวคลีอิกที่ทำหน้าที่ควบคุมหรือว่าสร้างส่วนประกอบของไวรัสและถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมอย่าง DNA หรือว่า RNA 2 คือแคปซิดฮะแคปซิดเนี่ยคือโปรตีนที่หุ้มรอบกรดนิวคลีอิกอีกทีทำหน้าที่ในการป้องกันกรดนิวคลีอิกแล้วก็ใช้ในการเกาะติดเซลล์ host หรือว่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปแพร่พันธุ์ และสุดท้ายก็คือเจ้าเปลือกหุ้มชั้นนอกสุดเจ้า envelope ที่เรียกว่าเป็นไขมันที่หุ้มรอบแคปซิดอีกชั้นหนึ่งซึ่งก็จะพบได้ในไวรัสบางชนิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นไวรัสจริงๆก็จะแบ่งเป็น2ชนิดนะครับชนิดที่มีเปลือกหุ้มและไม่มีเปลือกหุ้มซึ่งในกรณีของเจ้าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ 2019 หรือที่หลายคนเรียกกันว่าโควิด -19 เป็นแบบมีเปลือกหุ้มนะครับ แล้วส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำให้เจ้าไวรัสโคโรนาเนี่ยมันมีความพิเศษกว่าอย่างอื่นกว่าไวรัสตัวอื่นคืออะไรลองมาดูกันครับ อย่างแรกเลยตระกูลโคโรนาไวรัสจะมีสิ่งที่เรียกว่าเจ้า spike protein หรือที่เรียกย่อๆว่า S โปรตีนหน้าตาของไวรัสโคโรนาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะมีลักษณะเป็นวงกลม และก็มีหนามล้อมรอบเหมือนกับมงกุฎจึงได้ชื่อว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎตัวที่เหมือนมงกุฎจะยื่นออกมาแหลมๆแบบนี้แหละครับเราเรียกว่า spike protein ซึ่งมันทำหน้าที่สำคัญมากๆเจ้า spike protein นี้เปรียบเสมือนลูกกุญแจที่จะทำหน้าที่ไขประตูเข้าสู่เซลล์ร่างกายของมนุษย์ อย่างที่2ก็คือเจ้าตัวเปลือกหุ้มหรือว่า envelope มันจะทำหน้าที่ปกป้องตัวไวรัสครับเจ้า envelope นี้ในขณะที่ไวรัสยังไม่เข้าไปในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตยิ่งเปลือกหุ้มแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เชื้อก็จะสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติได้นานขึ้นคำถามต่อมาก็คือเมื่อไวรัสโคโรนาเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้วมันเข้าไปในร่างกายเราแล้วทำไมมันถึงเจาะจงเข้าไปเล่นงานปอดของมนุษย์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์และเป็นจุดสำคัญที่ทำให้หลายคนเสียชีวิตครับต้องบอกว่าถ้า spike protein ของเจ้าไวรัสเป็นเหมือนลูกกุญแจร่างกายคนเราก็ต้องมีแม่กุญแจถูกไหมครับ แม่กุญแจก็คือตัวรับเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายโดยตรงซึ่งเจ้าแม่กุญแจเนี่ยได้อีกชื่อหนึ่งหรือที่จะเรียกให้ชัดเจนว่าตัวรับหรือว่า receptor ซึ่งตัวรับของไวรัสโคโรนาที่จะพาไวรัสเข้าสู่ร่างกายของเราได้พอดิบพอดีโดยตรงที่มีชื่อเรียกว่า Angiotensin Converting Enzyme 2 หรือชื่อย่อๆก็คือ ACE2 เจ้า ACE2 นี้ดันมาอาศัยอยู่บริเวณปอดของมนุษย์พอดิบพอดีครับพูดง่ายๆว่าเจ้าโคโรนาไวรัส 2019 มันมีตัว spike protein เป็นกุญแจแต่ตัวแม่กุญแจในร่างกายของมนุษย์ดันอยู่ที่ปอดซะเป็นส่วนใหญ่พอมันไปถึงปอดถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วครับพอมัน spark กันติดปุ๊บเชื้อไวรัสก็จะเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์เราโดยสมบูรณ์ทำให้เราติดเชื้อซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า endocytosis นั่นเอง เมื่อไวรัสเข้าสู่เซลล์ร่างกายมันก็จะต้องพยายามอยู่รอดด้วยการแพร่พันธุ์หรือเพิ่มจำนวนครับนั่นเป็นสิ่งเดียวที่มันทำเป็นคือแพร่พันธุ์แพร่ไปเรื่อยๆมันก็จะปล่อยสารพันธุกรรมหรือว่า RNA ออกมาเพื่อเข้าไปควบคุมนิวเคลียสแล้วก็สร้างไวรัสตัวใหม่ขยายตัวออกมาเรื่อยๆเมื่อไวรัสมีปริมาณมากขึ้นในเซลล์เซลล์ก็จะแตกออกทำให้เชื้อกระจายไปทั่วปอดและเชื้อที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะไปจับเซลล์ตัวอื่นทำซ้ำเป็นลักษณะแบบนี้วนไปเรื่อยๆและมันก็จะถือโอกาสในการเพิ่มประสิทธิภาพตัวเองหรือกลายพันธุ์ไปด้วยในหลายๆกรณี ทั้งนี้ในระหว่างที่เชื้อกำลังกระจายตัวครับช่วงแรกๆเราจะไม่รู้ตัวนะครับเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเชื้ออยู่ในร่างกายแล้วจนมันกระจายได้พอสมควรครับร่างกายจะเริ่มรู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมและเมื่อนั้นกองทัพภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็จะระดมกำลังมาสู้กับไวรัสสำหรับบางคนช่วงนี้แหละครับที่จะเริ่มออกอาการไอจามและก็จะแพร่เชื้อไปยังคนอื่นเพราะว่าเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันของเราเริ่มต่อสู้กับเจ้าไวรัสในร่างกายพยายามทำงานอย่างหนักสู้เต็มที่เพื่อให้ไวรัสมันตายและช่วงเวลานี้เองที่ทำให้เซลล์ปอดเสียหายเกิดบาดแผลแล้วก็แผลเป็น ทีนี้คำถามต่อว่าแล้วทำไมต้องเป็นเจ้าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ที่ก่อให้เกิดเจ้าโควิด -19 ถึงรวดเร็วกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์อื่นๆงานวิจัยในวารสาร Science Mag ตีพิมพ์เมื่อวันที่ 13 มีนาคมนะครับพบจุดน่าสนใจก็คือว่าเจ้า spike protein หรือเจ้าหนามของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นี่แหละนะครับมันสามารถจับกับตัวรับ receptor หรือ ACE2 บนเซลล์มนุษย์ได้ หนาแน่นหรือยึดแน่นกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์อื่น อย่างเช่นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคซาร์ถึง 10 เท่า ตรงกับ The Guardian นะครับที่ตีบทความอ้างอิงงานวิจัยต่างๆว่าสไปค์โปรตีนของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 ก็แข็งแรงกว่าสไปค์โปรตีนของโคโรนาสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคซาร์ถึง 4 เท่า พูดง่ายๆว่าความรุนแรงของมันที่เข้าไปแบ่งตัวแล้วทำร้ายเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยอาจจะไม่เท่าซาร์หรือเมอร์แต่มันดันเกาะกับ ACE2 ได้หนาแน่นกว่าทั้งซาร์และเมอร์ส เพิ่มความเข้าใจคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับ ตัวรับหรือว่า receptor คือไวรัสเนี่ยปกติแล้วมันจะมีคุณสมบัติของมันในตัวก็คือ tropism ซึ่งมันจะมีการตอบสนองต่อเซลล์แต่ละเซลล์ของร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกัน และก็มีความสามารถในการแพร่พันธุ์หรืออยู่รอดในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่างก็แตกต่างกัน เช่นไวรัสชนิดหนึ่งอาจจะสามารถเกาะติดกับสิ่งมีชีวิตได้หลายประเภท ทั้งคนและสัตว์ หรือตัวรับพบได้หลายส่วนของร่างกาย ก็จะทำให้ติดเชื้อในหลายระบบของร่างกาย ไม่ใช่แค่ปอดแต่ส่วนอื่นๆด้วย แต่ว่าบางตัวมันก็ติดเชื้อได้แค่เฉพาะสิ่งมีชีวิตบางชนิดเท่านั้น มันอาศัยองค์ประกอบของร่างกายของสิ่งมีชีวิตแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น เชื้อไวรัส HIV ที่ทำให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง แล้วก็ทำให้เราเป็นเอดส์เนี่ยนะครับ เจ้า HIV เนี่ยจะทำให้ร่างกายติดเชื้อผ่านเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่มันไม่สามารถทำให้ร่างกายติดเชื้อผ่านเซลล์ประสาทได้ หรือเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อที่ปอด แต่จะไม่ติดเชื้อที่สมอง เป็นลักษณะเช่นเดียวกับไวรัสโคโรนาครับที่จะติดเชื้อแค่ระบบทางเดินหายใจเป็นหลัก และเชื้อไวรัสบางชนิดก็จะติดเชื้อแค่สิ่งมีชีวิตบางชนิด เช่นไวรัสมิกโซมาที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเฉพาะกระต่าย แต่ไม่ติดเชื้อในมนุษย์อย่างนี้เป็นต้น คุณผู้ชมดูภาพตามจะเห็นนะครับ อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญที่หลายคนอยากรู้ และตอนนี้ก็ถกเถียงกันเหลือเกินในโลกออนไลน์ก็คือโควิด -19 หรือว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์จริงไหม มันมีการกลายพันธุ์จนมีบางสายพันธุ์ดุกว่าอีกสายพันธุ์จริงหรือเปล่า อ้างอิงจากวารสารทางการแพทย์ที่ผ่านมา การกลายพันธุ์ของไวรัสเป็นเรื่องปกติ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นนกลไกตามธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะในขั้นตอนการจำลองสารพันธุกรรมของไวรัส ก็เปรียบเสมือนก๊อปปี้ต้นแบบผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีการตรวจสอบคุณภาพ เมื่อระบาดออกไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความที่มันเป็น RNA ไวรัส ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะมีการกลายพันธุ์ เช่นไข้หวัดใหญ่ ซึ่งกลายพันธุ์บ่อยมาก กลายพันธุ์ทุกปี จนต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันกันทุกปี แบบนี้เป็นต้น มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าหนึ่งในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ติดตามเส้นทางการแพร่ระบาดโดยอาศัยข้อมูลการกลายพันธุ์ของไวรัสก็คือ Next Strain Project มีการรวบรวมข้อมูล RNA ที่แยกจากผู้ป่วยต่างๆทั่วโลกมาวิเคราะห์ทำให้เรารู้เส้นทางการกระจายของเชื้อได้ คุณผู้ชมดูภาพตามครับ ในภาพจะเห็นว่าต้นสายของไวรัสนี้มาจากจีนเป็นสีม่วง แพร่กระจายไปในเอเชียต่อเป็นสีฟ้า ขณะที่อีกสายหนึ่งแยกไประบาดในยุโรปก็จะเป็นเขียวและเหลือง แต่ไม่ได้หมายความว่าแต่ละสีอันตรายต่างกันนะครับ ย้ำเลย ส่วนไทยนั้นข้อมูลจากสถาบันบำราศนราดูรเมื่อต้นเดือนมกราคมยังชี้ว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกับจีนครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นว่ากันว่าปัจจัยที่ทำให้คนแต่ละคนนะครับได้รับเชื้อแล้วออกอาการมากกว่าอีกคนหนึ่งเป็นเพราะปัจจัยในร่างกายของแต่ละคนมีภูมิคุ้มกันไม่เท่ากัน